ไอ้เหี้ยเขาหายดีกว่า ไอ้สัตว์ตายไปดิเหี้ย แหวอยู่ไอ้แค่ไม่เห็น what the fuck ยิงอยู่ไหนวะตากูบอดแต่กูมองไม่เห็นมัน <laughs> มองไม่เห็นอะ เฮ้ยติดด้วยสัตว์ ไอ้เหี้ยแม่งไปมองหาอยู่ข้างล่างแต่ไม่อยู่ข้างบน ยายกูกาดไอ้เหี้ยมาดิสัตว์ เพื่อนไปช่วยกูแล้ว แต่ ทำไมเพื่อนวิ่งทางนี้หมดเลยวะ เฮ้ย ทำไมเสียงเกมมันดูเบาๆนะอ๋อไอ้เหี้ยหมวกกูหูดับไอ้สัตว์ เฮ้ยปกติผมไม่ค่อยใส่หมวกหูดับมาเล่น เป็นงี้เหรอ ไอ้ที่ยิงไปสู้มัน ไอ้เวรเอ้ย